หนูกินเม็ดฟู่ตัวนี้ปอดดีมากเลย หนูจะซื้อให้แฟนกินอยู่ เพราะมันกินเหล้าเยอะ ตับจะได้แข็งแรง
เม็ดฟู่ตัวนี้นะพี่กินแล้วปอดโล่งมาก
พอพี่ได้กินเม็ดฟู่ของ Ultimate Lactivate ตัวนี้นะ ปอดเนี่ยโล่งมากเลย พี่นะอยากให้แม่พี่ได้กินด้วย
เวลายกของหายใจไม่ทัน มันเหนื่อยง่าย รู้เลยว่าปอดมันไม่เหมือนเดิม ผมกินเม็ดฟู่ของ Lactivate ตัวเนี้ย มันช่วยได้จริงๆ
กินยามา10 ปี รู้เลยว่าตับไม่ดี แล้วเคยติดโควิดอีก ปอดก็ไม่ดี กินไป4 กล่อง4 คอร์ส รู้เลยว่ามันดีขึ้นดีจริง
ฝุ่นกันหลายควันกันหลาย ทุกวันนี้มันบอกคือเก่า กินตัวนี้ไปกล่องหนึ่งมันดีมันหายใจอิ่มหายใจโล่งขึ้น
หนูเคยติดโควิด2 ครั้ง ปอดมันก็เลยไม่เหมือนเดิม กินยาเยอะๆค่ะ หนูก็กลัวตับพังอะค่ะ แล้วพอมาเจอเม็ดฟู่ตัวนี้ค่ะ ก็ช่วยภูมิแพ้ได้เยอะเลยค่ะ
ผมอะทั้งเหล้าทั้งบุหรี่กินมา10 กว่าปีแล้ว รู้เลยว่าปอดกับตับอะไม่รอดแน่ เม็ดฟู่ตัวนี้ผมจัดเลยชุดใหญ่เผื่อตับมันจะดีขึ้นมาบ้าง
รู้เลยว่าปอดแย่มากเลย พอได้ทานเม็ดฟู่ของอัลติเมทแล้วรู้สึกดีขึ้นมากเลย
ขายก๋วยเตี๋ยวทั้งวันฝุ่นเยอะมากเลย บางวันหายใจไม่ออก กินตัวนี้ หายใจโล่งมาก ปอดโล่งดี
ผมขายกาแฟทุกวันนี้ฝุ่นเยอะมากเลย ทุกวันนี้เลือดกำเดาออกก็มี กินเม็ดฟู่ตัวนี้ช่วยได้เยอะจริงๆนะครับพี่
ปอดดีขึ้น ตับดีขึ้น กินตัวนี้รู้เลย
ขอเถอะคุณแม่ขาล้างปอดฟอกตับแค่ปีละ1 ครั้งเท่านั้นเอง และวันนี้ Ultimate เขามาในโปรโมชั่นพิเศษจริง ๆ นะ มูลค่าทั้งหมดนะคุณแม่ขา4 กล่อง รวมของแถมราคาเต็มอยู่ที่ 3,560 บาท วันนี้พิเศษ ให้คุณจ่ายเพียงแค่ 999 บาท ย้ำเลยว่า 999 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และที่สำคัญวันนี้คุณประหยัดไปได้มากถึง 2,561 บาท คุณผู้ชมคะมาฟื้นฟูปอดบำรุงตับนะ เพียงแค่ปีละ1 ครั้งคุณแม่เท่านั้นจบเลยนะคุณผู้ชมคะรีบโทรด่วนเลยเพื่อคนที่คุณรักและตัวคุณเองเพราะพี่น็อตอยากให้ฝากจริงๆมันเป็นอะไรที่หลายๆคนละเลยค่ะโอ้พอเห็นอย่างนี้ต้องหันมาใส่ใจดูแลตัวเองเพราะว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทุกวันนี้หายใจไม่อิ่มจริงๆพี่น็อตค่ะหรือคิดว่าอาการอ่อนเพลียที่เกิดขึ้นพอมาวันนี้มันเป็นสัญญาณบอกที่ว่าตับของเราน่าจะเริ่มมีปัญหาแล้วด้วย
ตับสำคัญปอดสำคัญเพราะว่าปอดเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆนะฮะที่สำคัญคือมันสามารถฟอกออกซิเจนเข้าสู่กระบวนการหายใจในร่างกายเราไม่สามารถหลบหลีกหนีออกไปหายใจนอกโลกได้แต่วันนี้เราต้องอดทนต่อสภาวะอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปอากาศร้อนขึ้นทุกๆวัน PM 2.5 ก็เยอะขึ้นทุกวันนะปอดสำคัญตับก็สำคัญอาหารการกินต่างๆท่านผู้ชมกินเหล้ากินยาบุหรี่ต่างๆทุกอย่างมันสะสม
โอ้โหวันนี้จัดเลย
วันนี้นะฮะดูแลตัวเองและคนที่คุณรักก่อนที่จะสายเกินไปนะกับ Ultimate Lactivate วันนี้นะฮะ4 กล่อง4 คอร์สปีหนึ่งจบเลยในการฟื้นฟูปอดและตับ 999 บาทที่สำคัญส่งฟรีจ้า
แบ่งให้ลูกให้หลานให้สามีญาติล้างปอดฟอกตับกันได้เลยดูแลสุขภาพของคุณทั้งครอบครัวด่วนๆเลยค่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนชอบดื่มสังสรรค์ มีสังคมสูง ยิ่งหนุ่มๆนะ โอ้ย มีเงินก็ดื่ม ไม่มีก็ดื่ม พอตอนนี้ยิ่งแก่ตัวลงเนี่ย ก็อ้างว่า ร้อน เอาสักแก้วหนึ่งภรรยาก็บ่นเข้าหูทุกวันทุกวัน จนเริ่มจะกลัวตับแข็ง แล้วอะไรไม่เท่าเฮียหวด ขาดื่มคู่กัน แกไปตรวจเจอตับแข็ง ไอ้เราก็มานึกถึงตัวเอง มีอาการปวดท้อง จุก หายใจไม่อิ่ม บางวันน่ะ ดื่มไปนิดเดียว มันรู้สึกเบอร์เบอร์ตาลายลายแน่นหน้าอก ก็คิดว่านะ เอ เราจะรอดไหม จังหวะ ภรรยาเอาเม็ดฟู่ฟอกตับอัลติเมทมาให้กิน ผมกินไป2กล่อง2คอร์สภรรยาบอกกินง่ายกับแอลกอฮอล์อีก ผมว่ามันเป็นนวัตกรรมจริงๆนะ แค่เราเอาเม็ดฟู่ใส่ในน้ำมันก็ฟู่ละลายหมดก็ดื่ม คือกินง่ายกว่าไอ้นั่นจริงๆเนี่ย หวานหญ้าหวานกลิ่นลิ้นจี่หอม โซดาไม่ต้องละจัดจนจบไป4กล่อง ไปต่อได้ละ มันดีขึ้นจริงๆนะ หายใจอิ่มขึ้นไม่จุก สบายเนื้อสบายตัวขึ้นเยอะ ให้ตับมันฟื้นตัวบ้าง ก็จะดื่มต่อ หมายถึงเม็ดฟู่อัลติเมทนะ <laughs> เอาจริงๆนะ เราต้องล้างตับบ้าง ต่อชีวิต